ถ้ามันเป็นรายการระหว่างปีคำว่าระหว่างปีอาจจะเกิดขึ้นมกรากุมภามีนาเมษาอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นระหว่างปีน่ะให้ใช้อัตราที่จ่ายจริงได้เลย หมายถึงว่าเราโอนเงินกี่เรทเท่าไหร่ก็ใช้อัตราจริง ตรงนี้จะไปออกข้อสอบที่เป็นปรนัยเท่านั้น ไม่มีอัตนัย ให้ใช้อัตราที่รับจ่ายไปได้เลย ถ้าจะเป็นการการขายก็รับมาใช่ไหมคะ ถ้าเป็นการจ่ายก็รับไปจ่ายไป แต่ทีนี้มันจะมีเรื่องของการตั้งหนี้ ตั้งหนี้เช่นลูกหนี้ต่างประเทศ เจ้าหนี้ต่างประเทศ กรณีตั้งหนี้นั้นน่ะ ให้เราไปตั้งตามเรทที่เราเลือกว่าเราจะใช้เรทของแบงก์ชาติก็คือธนาคารแห่งประเทศไทย หรือว่าเราจะใช้เรทธนาคารพาณิชย์ไทย ตอนตั้งหนี้ใช้เรทอะไรก็ใช้ตามนั้น แต่เวลาที่เรารับเงินจ่ายเงินจริงก็ให้ใช้เรทที่จริงเลย ที่ธนาคารโอนจริงนะคะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งค่ะ สิ้นปีต้องเราต้องรู้ตรงนี้สิ้นปีเผื่อเขาถามช้อยแค่นั้นนะคะเป็นข้อกานะ พอถึงสิ้นปีปุ๊บให้เราใช้อัตราปิด เพราะฉะนั้นโจทย์จะให้อัตราณวันสิ้นปีมา เราต้องปรับปรุงณวันสิ้นปีตามที่อาจารย์มานพเขียนเลยค่ะ ปรับปรุงเรทใหม่ณวันสิ้นปี ว่าเรทณวันสิ้นปีกับเรทตัวเนี้ยมัน
ไม่อันนี้รับและจ่ายชำระหนี้
อ๋อเรทตั้งหนี้ค่ะ
เออผม เดี๋ยวเดี๋ยวย้อนมา มันจะเป็นอย่างนี้นะ มันจะมีการซื้อขายกันก่อน ตรงนี้ซื้อขาย ซื้อขายก็คือตัวตั้งหนี้ถูกไหมเรท เช่น หนึ่งหนึ่งเหรียญเท่ากับสามสิบห้าบาท ใช่ไหม พอมาถึงเธอพูดถึงพอถึงสิ้นปีใช่ไหม เป็นสี่สิบบาท สมมุติว่าเป็นเรื่องของลูกหนี้แล้วกัน
มีการขายต่างประเทศ แล้วก็ลูกหนี้นี้มันข้ามปี สิ้นปีเขาบังคับให้ปรับเรทสิ้นปี เพราะฉะนั้นเราต้องปรับจากลูกหนี้ที่เคยเป็นเรทสามสิบห้าให้มาเป็นเรทสี่สิบ
อืม
ซึ่งตัวเรทสี่สิบเนี่ยแหละค่ะเขาจะให้ตารางเรามาว่าให้เรทซื้อกับเรทขายว่าเราจะเลือกเรทไหนอะถ้าเป็นลูกหนี้ให้เลือกเรท
ซื้อ
ซื้อใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราเลือกเรทซื้อมาคือสี่สิบเราก็ต้องเอาจำนวนเงินเหรียญ เช่น หนึ่งหมื่น เหรียญคูณสี่สิบ กับ หนึ่งหมื่น เหรียญคูณสามสิบห้า ผลต่างเข้ากำไรหรือขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยน แล้วเราก็จะได้กำไรขาดจากขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนไปคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคลค่ะ
ดังนั้นที่ผมดอกจันสีส้มนะครับ มันหมายถึงจุดที่อาจจะเกิดกำไรหรือขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ มันอาจจะเกิดจากการที่เราซื้อขายกันแล้วมีการรับจ่ายชำระหนี้ก็อาจจะเกิดกำไรขาดทุนก็ได้จากตรงนี้ หรือมันยังไม่มีการจ่ายชำระหนี้ไปเจอกันตอนสิ้นปีเลย ก็ต้องมีการปรับปรุงกำไรขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนด้วยนะครับ เป็นอยู่ด้วยกันสองจุดที่อาจจะเกิด ซึ่งมันอาจจะออกข้อสอบอัตนัยก็ได้ การออกข้อสอบอัตนัยก็คือเขาแค่เปรียบเทียบอย่างเงี้ยแหละครับว่าเคยตั้งหนี้ไว้เท่านี้ พอถึงสิ้นปีปรับปรุงผลต่างเท่าไหร่รับรู้เป็นกำไรหรือขาดทุนนะครับ เขาจะบอกเลยว่าทางบัญชียังไม่เคยรับรู้นะทางภาษีเราก็บวกกลับหักออกไปแล้วแต่กรณี เป็นไปได้ว่าจะอยู่ในไส้ในของ ยี่สิบ คะแนนในข้ออัตนัยนะครับ แล้วก็สำหรับบางท่านที่ฟังแล้วก็อาจจะยังบอกเอ้ยอะไรยังไงนะครับ คุณก็ย้อนไปดูหน้า หกสิบเก้า ก็ได้นะครับเนี่ยผมเขียนไว้เนี่ย ให้ไปดูหน้า หกสิบเก้า นะครับ หน้า หกสิบเก้า เนี่ยก็คือตัวคำนวณแหละเหมือนหลักการบัญชีเลยนะครับ เลื่อนให้ดูนะครับ หน้า หกสิบเก้า หน้านี้นะครับ ผมจะมีโจทย์ตัวอย่างมาเลยว่ามีทั้งลูกหนี้และมีทั้งซื้อ และขายนะครับเนี่ย ก็จะมีบอกเลยสิ้นปีอัตราเท่าไหร่นะครับ เป็นซื้ออ่าลงบัญชียังไง รับรู้กำไรขาดทุนอย่างไรนะครับ กรณีขายบ้างนะครับ ก็มีลูกหนี้นะครับ มีการรับรู้กำไรขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนยังไงนะครับเนี่ยถ้าเกิดเมื่อกี้ฟังไม่รู้เรื่องก็ลองมาดูตรงนี้ไล่ step เนี่ยหลักการบัญชีหลักการภาษีเหมือนกันเลยนะครับกำไรขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยน ก็ต้องรับรู้รายได้และค่าใช้จ่ายทางภาษีด้วย